เมษขาท่านที่ดูโหราศาสตร์ไทย ตั้งลัคนาอ้างอิงตามเวลาเกิดนะคะ ปักหมุดได้ที่ลัคนาเมษ วันที่ หก มิถุนายนเนี้ยจะมีดาวถึง หก ดวง ไปกระจุกรวมกันอยู่ที่พฤษภนะคะ พฤษภซึ่งเป็นดาวการเงินของท่านเองก็เรามาดูกันว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรนะคะ ก็แต่ว่าที่บอกว่าวันที่ หก มิถุนายนมีดาว หก ดวงเนี้ย มันจะรวมถึงดาวจันทร์ด้วยนะคะ ดาวจันทร์เจ้าเรือนภพญาติของท่านเนี่ย แล้วดาวจันทร์มันจะอยู่แค่ราศีหนึ่งแค่ สองถึงสาม วันเท่านั้นเอง เพราะมันก็จะบวกลบ สองสาม วันที่เหลือก็จะเหลืออีก จะเหลือไปประมาณ อ่า ห้าเดือนนะคะ ก็ อ่า ห้าวัน อ่า ห้าดวงนะคะ เรามาดูกันเนาะว่าไพ่อยากบอกอยากอะไรนะคะ ดาวอาทิตย์เนาะ มีดาวพุธพฤหัสศุกร์มฤตยู ดาว อ่า ขอโทษทีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนญาตินะคะ ดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพการเงินเนาะ ก็ลอยเป็นเกษตรอยู่คู่กับมฤตยูนะคะ มีดาวพฤหัสด้วยซึ่งเป็นดาวเกียรติยศชื่อเสียงการเดินทางไกล การศึกษาชั้นสูง แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศนะนะคะ อ่ะ แล้วก็ดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวบริวารนะคะ เมษขา เมษขา ดูดวงดูแบบองค์รวมนะคะ อย่าลืมปัญญาญาณจากภายในนะคะ แล้วก็ความมั่นใจในตนเองเนาะ อ่ะ เมษขา เมษขา ถ้าอยากบอกอยากอะไรเออโอ้ ตอนนี้ท่านก็อาจจะหงุดหงิดเนาะ อาจจะโดนคนใกล้ตัว หรืออาจจะโดนบริวารโดนคนใกล้ตัวคอยจิกจิกกัดกัดจิกจิกกัดกัดอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรจ้ากวาดทิ้งไปได้นะคะ ค่อยๆกวาดเนาะ อ่า ค่อยๆก็โอ้ชนะจ้า ถ้ามีใครคอยคอยกัดขวางท่านอยู่อ่ะ อ่า พระแม่กาลีมาช่วยเลยค่ะนะคะ เห็นไหม มีอำนาจมากเอาชนะอสูรจน จนพระศิวะจะเข้ามาห้ามท่านสามารถปัดกวาดได้ ไม่มีปัญหานะคะ ก็อย่าลืมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะจ๊ะ อ่า เมษขาทีนี้ขอถามเพิ่มว่า อ่า แล้วยังไงอีกนะคะ สำหรับท่านที่ไม่ได้ว่ามีศัตรูอะไรอย่างเงี้ย แหม มันพบการเงินเนาะ แม่หมอไม่ใช่ลัคนาเมษ แต่แม่หมอก็อยากจะดูการเงินให้เมษนะคะ จะมีเงินไหมเอ่ย โอเค เมษขาไพ่อยากบอกอะไรดี โอ้ เจ้าแม่กาลีออกสองรอบแล้วนะคะ ไพ่ออกมาเหมือนเดิมนะ อ่า พระแม่กาลีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่าน พระแม่กาลีเนี่ยเป็นปางหนึ่งของพระแม่อุมานะคะ เขาเรียกว่า Divine Manifestation เป็นปางหนึ่ง นะคะ และทีนี้คนไทยชอบมองว่าพระแม่กาลีหุยดุอะไรอย่างเงี้ยใช่เหมือนกับ Fierce Mother ที่คอยปกป้องลูกแล้วก็ให้เอาชนะลูกจากการเหมือนกับ destroy illusion นะคะ พราหมณ์แถวทมิฬนาดูสอนมาเองเลย เพราะฉะนั้นเขาก็ล้างเท้าปัดกวาดไปได้เลยนะคะ แล้วก็จากคนที่เขาเคยกัดเนี่ย ก็หนึ่งก็อาจจะเปลี่ยนกลับมาชอบท่านนะคะ หรือไม่ก็มีคนใหม่ที่หันมารักเป็นบริวารนะคะ สรุปสองชุดนี้ออกเหมือนกันค่ะ